สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อโยนะครับผมงวดก่อนก็เข้าตัวเลขวิ่งนะ มีห้ามีแปดนะ ขอโทษขออภัยเลยเด้องวดนี้ก็ท่านก็ส่งมาให้แล้วนะครับผม สรุปโค้งสุดท้ายเลยนะครับผมรัฐบาลไทยอโย วันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะ วิ่งบนมีเก้ามีเจ็ดนะจับคู่ให้ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม สามตัวมีเจ็ด เก้าสามนะ วิ่งล่างมีเจ็ดมีแปดนะ ถ้าเจ็ดมา เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ถ้าแปดมาก็แปดศูนย์ แปดห้านะครับผม เอ๊ะงวดนี้น่าจะ มีเฮนะครับผม อโยนะเซียนอุบล ขอบพระคุณแนวทางท่านที่ส่งมาให้นะครับผม ให้ทางช่องได้ลงนะ ก็สังเกตดูไปก่อนเด้อ เอฟ ซี พรุ่งนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับผมวันนี้วันแรงงาน หวยหวยไม่ออกนะ ลอตเตอรี่ไม่ออก ออกพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็จะรวยแล้ว มีเศรษฐีคนใหม่เกิดขึ้นอีกนะครับผม พิจารณาเอาเองเด้อ เอฟ ซี ทางช่องก็เพียงมานำเสนอนะ ทุกกูรูทุกอาจารย์ที่ทางช่องได้ลงก็พิจารณาเอาเองนะครับผม แค่แนวทางนะ ครับคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ ได้หาตัวเลขมานำเสนอนะ สุดท้ายนี้ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะ คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ใครดูคลิปนี้พรุ่งนี้วันที่สอง ให้ถูกหกล้านสิบสองล้านยี่สิบสี่ล้านสามสิบล้านด้วยเถิด สาธุสาธุ กราบสวัสดีครับ